ค่างวดผ่อนที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจคันนี้นะคะ ไปดูคันนี้กันเลยค่ะ สีชมพูพิงค์นะคะ แบบเอาง่ายๆคือความน่ารักตะมุตะมิงุงงงิงิของเขานะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เวลาชนข้างหรืออะไรเงี้ยมันก็จะยุบเข้ามาใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันสามารถช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ปกติเราจะกำคลัตช์ที่มือถูกไหมเวลาเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เป็นพวก MSX เป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ หรือเป็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เนี่ยเป็นคลัตช์มือนั่นแหละ แค่เปลี่ยนจากมือเป็นเท้า วิธีการขับเหมือนกันเลยทุกคน กำที่เท้าอะไรอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับน้องมิ้นไมค์คานะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถที่เรียกได้ว่าผ่อนโคตรถูกเลยค่างวดนี่แบบ 3,000 กว่าบาทเองอะทุกคนแล้วก็ อันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าชอบขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดาคันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ นี่เลย น้องชมพูพิงค์ของเรานะคะ Nissan March นะคะ 1.2 ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะและที่สำคัญนะคะค่างวดผ่อนที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจคันนี้นะคะไปดูคันนี้กันเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของรอบคันน้อง Nissan March กันนะคะว่ารถคันนี้นั้นน่าใช้ขนาดไหนค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าความน่ารักของน้องเขานะคะเริ่มต้นกันด้วยที่สีเลยค่ะสีชมพู pink นะคะแบบเอาง่ายๆคือความน่ารักตะมุตะมิงุงงงิงิของเขานะคะจะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ดีแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันเป็นเกียร์ธรรมดาผู้หญิงจะขับได้เหรอบอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คุณคิดเพราะว่าตัวคนขายเองนะคะก่อนหน้านี้ขับเกียร์ออโต้อย่างเดียวเกียร์ธรรมดาขับไม่เป็นเลยตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเกียร์ออโต้แทบไม่อยากจะจับเลยขับเกียร์ธรรมดามันกว่าเยอะเลยค่ะอ่ะมาดูด้านหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเป็นตัว diamond เนาะแต่ diamond LED นะคะก็จะเป็นกรอบไฟเหมือนรูปเพชรนิดหนึ่งนะคะเพิ่มความสวยนี่แหละเพิ่มความสวยกระจังหน้าของเขานะคะก็จะมีตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะตรงสัญลักษณ์ nissan นะคะแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบรวงผึ้งแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าก็สวยดีนะคะน่ารักดีเอาง่ายๆรูปลักษณ์ภายนอกเขาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายไม่ได้หรูหราอะไรมากมายแล้วก็ เน้นเป็นรถใช้งานจริงๆแล้วก็ผ่อนเบาๆจริงๆสำหรับคนที่อยากมีรถนะคะบางคนบอกว่าอยากมีรถเอาไว้กันแดดกันฝนช่วงนี้หน้าฝนด้วยถูกไหมแต่ว่าไม่อยากจะผ่อนแพงผ่อนสักเดือนละ 3,000 กว่าบาทเกียร์ธรรมดาก็ขับได้อันนี้ก็ตอบโจทย์นะบอกไว้เลยนะคะกระจกมองข้างนะคะเขาจะเป็นสีดำนะคะจะเป็นแบบมือพับนะคะตัวนี้นะคะมันก็สามารถพับได้เลยนะคะไฟเลี้ยวลืมให้ดูตรงนี้ทุกคน ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะกันสาดนะคะอันนี้ติดให้ใหม่เลยนะคะติดให้ใหม่เบิกใหม่ให้เลยนะคะสวยมากนะจ๊ะทุกคนที่เปิดประตูนะคะเขาก็จะเป็นสีดำนะคะแบบนี้นะมาด้านหลังกันหน่อยนะจ๊ะด้านหลังของเขานะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้พร้อมเลยที่รักจ๋ามีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่ ด้านหลัง สามารถพับเบาะได้แบบ 100% คุณ นะคะง่ายๆอย่างนี้ นี่ เราก็จะพับลงไปอย่างนี้เลยขนของได้สบายมีที่แขวนผ้าแฮ่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะคะจะบอกว่าวิธีเขาเรียกได้ว่าอะไรอะติดไว้เพื่ออะไรนะคะหลายคนก็ถามกันนะคะบางคนก็บอกว่าติดไว้เพื่อความเท่แต่บอกเลยว่าอันนี้นะคะติดไว้ กันเขาเรียกได้ว่าอธิบายยังไงดีเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะตัวนี้มันมีส่วนช่วยในการทำให้รถไม่ยุบเข้ามา พอเข้าใจใช่ไหม เราอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกด้วย นะคะ เอาง่ายๆคือมันเป็นเหมือนตัวค้ำอะเวลาที่แบบเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เวลาชนข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยุบเข้ามาใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันสามารถช่วยได้นะคะ ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยแหละ นะคะ ติดไว้ก็ดีนะคะ แต่ไม่ติดก็ได้ มันก็เพิ่มความเท่ไปอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ทรงเหมือนรถแต่งนะคะ ทุกคนแต่รถไม่เคยทำเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ย้ำว่าเดิมๆมากๆนะคะ อ่ะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้พร้อมนะคะ ท่อซิ่งด้วยนะคะบึ้มๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดังมาก ท่อไม่ได้ดังมากนะคะ ก็เรียกได้ว่าเสียงกำลังไพเราะดีกว่านะคะ มาดูล้อแม็กกันหน่อยทุกคน คันนี้ใส่แม็กมาให้แล้วเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ลายแม็กถือว่าสวยนะทุกคนแล้วก็ แทบจะยังไม่มีรอยเลยนะคะ ยังไม่มีรอยเลยยางนี้เป็นยางปี 23 ด้วยใช้งานไปประมาณปีกว่าๆเองนะคะ แล้วก็ สภาพยางยังได้อยู่แม็กก็ยังสวยอยู่นะคะ เอาเป็นว่ามาดูด้วยตาตัวเองนะคะ แล้วจะชอบเพราะว่าเขาแต่งมาได้แม็กอะไรเข้ากับตัวรถมากนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทจะบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการเปลี่ยนมาเป็นแบบ push start ด้วย เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันเลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ น้องก็เรียกได้ว่าหาออปชันอะไรไม่มีเลยนะคะ แต่คันนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเป็นระบบ push start มานะคะ นี่ก็จะเป็นระบบ push start นะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ เวลาเราจะดับเครื่องก็แค่กด stop เหยียบเบรกกด stop นะคะ อ่ะถ้าเกิดเราจะสตาร์ทนะคะ ก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ท แค่นี้เลย คือรุ่นเดิมของเขาอะเขาจะเป็นเหมือนแบบ เรียกได้ว่าอะไรเป็นเหมือนกุญแจไขเนาะแต่ว่าอันเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นระบบ push start มาให้นะคะ ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะส่วนออปชันอื่นๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเขาเพราะว่าเขาก็ไม่มีจริงๆนะคะ ไม่มีจริงพวกเครื่องทรงเครื่องเสียงไม่มีเลย ไม่มีให้เราได้เล่นเลย เอาเป็นว่าใครที่แบบอยากจะได้เครื่องเสียงเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองทักแชทมาอาจจะขอเพิ่มเติมเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้ได้อะไรอย่างนี้ อาจจะติดจอเป็นจอ Android ให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ลองติดต่อมาแล้วกันเนาะถ้าอยากได้จริงๆนะคะ อยากได้จริงๆ เดี๋ยวจัดการให้เอาแบบนี้ดีกว่านะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ก็ยังมีนะคะเรื่องระบบความปลอดภัยมีหมดนะคะแอร์แบ็ก ABS มีหมดทุกอย่างครบนะคะ แต่ออปชั่นที่แบบว่าคนส่วนใหญ่จะเล่นกันเช่นวิทยุ FM CD อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีก็จะตัดออกไปนะคะ เพราะว่าน้องเป็นตัวแบบตัวประหยัดของจริงค่ะทุกคนประหยัดของจริงนะแอร์นะคะเขาจะเป็นแอร์มือหมุนนะคะ เป็นแอร์มือหมุนแบบนี้เลยนะคะ นี่ระดับความแรงของลมนะคะ ความเย็นของแอร์แต่ยังไม่วายมีฮีเตอร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ รถบ้านรถประเทศไทยมีฮีเตอร์นะจ๊ะนี่ปรับโหมดได้นะคะ เป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวนะคะระบบ AC มีครบนะคะ แล้วก็ ระบบไหลเวียนอากาศเนาะเอาอากาศจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็อากาศไหลเวียนข้างในนะคะที่ใส่แก้วต่างๆมีครบนะคะแล้วก็มีตัวแปลงไฟอยู่ทางด้านนู้นนี่อยู่ทางด้านนู้นนะคะจะเสียบเป็นกล้องหน้ารถก็ได้หรือจะเสียบเป็นตัวแปลงบลูทูธ จะแปลงบลูทูธทำไมวะ อ๋อบลูทูธไม่ได้แปลงบลูทูธไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีตัววิทยุแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้เป็นจอ Android เป็นวิทยุนะคะกระซิบมาได้เลยเดี๋ยวจะให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษ นะคะในส่วนของลิ้นชักใส่ของนะคะก็ค่อนข้างที่จะยาวเนาะใส่ของได้เยอะอยู่ระดับหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะมาตรงนี้กันหน่อยนะคะ เกียร์เอาที่เกียร์ก่อนนะคะอย่างที่บอกว่าน้องเป็นเกียร์ธรรมดานะคะอันนี้ก็มีการเปลี่ยนหัวเกียร์มาเนาะ การใช้เกียร์ธรรมดาถามว่ามันยากไหมทุกคนมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะดันไปที่ซ้ายสุดปึ้งดันขึ้นบนมันก็เป็นเกียร์1และเราจะเข้าเกียร์2ก็ มาอย่างนี้เลยนะคะ2ก็คือซ้ายล่างนะคะก็จะเป็นเกียร์2ดันขึ้นเกียร์3ปึ้งก็เหมือนก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ดันตรงๆอ่ะก็เป็นเกียร์3และนะคะดันลงมาเป็นเกียร์4นะคะจะเข้าเกียร์5นะคะก็ไปขวาสุดแล้วก็ดัน5เลยนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ถอยปุ๊บง่ายๆเลยค่ะก็ดันขวาสุดแล้วก็ ตบลงมาแค่นี้ก็เป็นเกียร์ถอยแล้วมันจะมีเสียงตี๊ดแค่นี้เลยนะคะดูใหม่ นะคะถ้าเป็นเกียร์ถอยนะคะตบขวาสุดปึ้งดันมาแค่นี้ แค่นี้เลยแค่นี้คุณก็ขับรถได้แล้วนึกถึงว่าคุณขับเคยขับมอเตอร์ไซค์พวก MSX หรือเป็นรถแบบบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มีคลัตช์ทั้งหมดนะคะปกติเราจะกำคลัตช์ที่มือถูกไหมเวลาเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เป็นพวก MSX เป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆหรือเป็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เนี่ยเป็นคลัตช์มือนั่นแหละแค่เปลี่ยนจากมือเป็นเท้า วิธีการขับเหมือนกันเลยทุกคน กำที่เท้าอะไรอะ ไม่ใช่ก็คือเปลี่ยนจากมือเป็นเท้านะคะก็คือเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เราก็คือกำคลัตช์ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนจากเท้าเป็นเหยียบคลัตช์แทนแค่นั้นนะคะเวลาเราจะเข้าเกียร์เราก็เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไว้เข้าเกียร์ปุ๊บ เราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกแล้วค่อยๆผ่อนเบรกแล้วก็ไปเหยียบคันเร่งแทนแค่นั้นเลยพูดเหมือนง่ายเนาะแต่ตอนกว่าจะหัดได้ก็นานอยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่นานหรอกตอนหัดได้มันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องขับเกียร์ธรรมดาได้แค่นั้นเลยนะคะ เอาง่ายๆมันความมันผิดกัน ต้องพูดอย่างนี้เรื่องของความมันในการขับมันผิดกันระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็ได้ความสบายนั่นแหละเกียร์ธรรมดาก็อาจจะแบบ ตื่นเต้นเร้าใจหน่อยเวลาขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขับรถไปลุ้นไปอะไรอย่างนี้บางทีก็กลายเป็นผู้ประสบภัยได้ก็มีนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่แบบว่าขับเกียร์ธรรมดาได้แล้วอยากจะได้รถที่ว่าเอาไว้กันแดดกันลมกันฝนพาเราไปไกลๆได้พาลูกน้อยไปได้ไปก็ได้หลายๆคนนะคะก็คันนี้ละกันเนาะตอบโจทย์นะคะผ่อนอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทราคา 169,000 บาทเท่านั้นราคาไม่แพงด้วยราคาถูกด้วยและถ้าเกิดใครอยากจะได้ หน้าจอเพิ่ม เครื่องเสียงเพิ่ม บอก อยากได้มิ้นจัดให้นะคะ มาต่อกันเลยจ้ะ ช่องใส่ของตรงกลางนะคะ ก็ใส่ของอะไรเยอะอยู่ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่เป็นแม่เหล็กนะคะ และจะบอกว่าที่คลาสสิกกว่านั้นค่ะทุกคน กระจกของเขาเป็นกระจกมือหมุนจ้ะ เวลาเราจะเปิดกระจกนะคะ คุณจะแบบ อย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน ห้ามนะ ทุกคนต้องแบบว่านั่งนิ่งๆ แล้วก็เปิดนี้ ให้มันสวิงไปที่แขนอย่างเดียวพอ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ อ๋อ ไม่รับค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆ เหมือนประหนึ่งว่ากระจกมันดันขึ้นแต่เปล่าหรอก วงแขนเรากำลังสวิงอยู่ รับรองกล้ามขึ้นเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าความคลาสสิกดีกว่า อย่าไปเรียกว่ารถมันไม่ค่อยมี option อะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งแล้วกัน กระจกมือหมุนนะคะฉันชอบมากเลยกระจกมือหมุนเนี่ย อ่ะ ต่อไปนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าทั้งคันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เรื่องของความกว้างตัวรถนะคะ บอกเลยว่านั่งแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย nissan น่ะเขาทำออกมาตอบโจทย์อยู่เรื่องหนึ่งคือหลังคาสูงโปร่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nissan อเมร่า Nissan March Nissan โนตทำออกมาได้หลังคาสูงโปร่ง แล้วเวลาเรานั่งเรารู้สึกว่ารถคันนี้มันกว้างว่ะ มันไม่ได้แคบ มันไม่ได้กระป๋อง มันไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบว่าลองมาสัมผัส ลองมานั่งดู จะรู้ว่าสิ่งที่มินพูดวันนี้ไม่ได้แบบพูดเวอร์วังอลังการ เพราะว่าพูดเวอร์วังอลังการไม่ได้นะโดนฟ้องนะ พูดเกินความเป็นจริงไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ พูดนี่แบบ อันนี้คือความรู้สึกเรานะคะ เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้หลังคาสูงโปร่งแล้วมันทำให้เรานั่งเนี่ย แล้วมันรู้สึกว่ามันสบายจริงๆนะคะ เพราะถ้าเกิดอยากจะลองมานั่งก็ลองมานั่งดูกันได้นะคะ เราลืมมาเลย เราลืมพวงมาลัย เราพูดกันไปตั้งนาน เราพูดกันตรงนี้หมดเลย เราลืมพูดพวงมาลัยทุกคนนะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นี่ไม่มี option อะไรเลยอย่างที่บอก น้อง option ไม่ค่อยมีทุกคน option น้อยนะคะ ช่องแอร์ก็4ช่องด้วยกันนะคะ ที่ปรับกระจกก็จะเป็นแบบปรับมือนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมมันคลาสสิกจะตาย ทุกอย่างเป็นอัตโนมือหมดเลยนะ นี่ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ130,000ปี18เลขไมล์ประมาณ130,000ถือว่าใช้งานปกติไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองมาสัมผัสดูนะคะ ก็มาลองดูได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่บอกเลยว่าเกียร์ธรรมดาขับไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะคุณคะมันถ้าคนขับไปแล้วจะบอกว่าไม่อยากไปขับเกียร์ออโต้อีกเลยอยากขับเกียร์ธรรมดาตลอดเพราะว่าขับสนุกมากนะคะอ่ะอันนี้เราก็อยู่ด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้ามีอะไรอีกอ่ะม่านบังแดดนะคะม่านบังแดดมีไฟเก๋งมีนะคะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเนาะโอเคม่านบังแดดทั้งสองฝั่งนะคะมีนะคะ สามารถดึงมาบังฝั่งนี้ได้ก็ยังโอเคนะคะ ประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะจ๊ะ สวยใส ไร้ ร่องรอยไร้ความสกปรกภายในรถนะคะทำความสะอาดมาอย่างดิบอย่างดีนะคะ เอาเป็นว่าใครอยากจะมาดูตัวจริงมาดูกันได้นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากคันนี้บอกเลยว่าแอร์ฉ่ำตั้งแต่วันที่ไปเอารถเลยนะคะ เพราะว่าไปเอารถมาเองนี่ขับรถมาคือหนาวมาตลอดทางนี่ขนาดเราเปิดแค่เบอร์1นะทุกคน นี่เปิดความแรงแค่เบอร์1นะคะโอ้หนาวจริงหนาวอะไรขนาดนี้แอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรานั่งข้างหน้ากันไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองนั่งด้านหลังดูบ้างนะคะสำหรับใครที่แบบว่าจะไปกันหลายคนไปลองนั่งข้างหลังดูซิว่านั่งแล้วมันจะอึดอัดไหมนั่งแล้วมันจะแบบว่ารู้สึกหงุดหงิดไหมนั่งแล้วมันเมื่อยไหมนะคะ หรือถ้าเกิดแบบ จะขนของเนี่ยมันก็ขนเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วว่าเราเปิดฝาท้ายให้ดูใช่ไหมว่าเอ้ยมันขนของได้เยอะจริงๆนะเพราะว่ามันพับได้แบบ 100% เลยนะคะไปเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า ฉันนั่งแล้วฉันสบายมากทุกคนฉันอยากจะนอนมากเลยนะคะ ไม่ได้อึดอัดเลยนะคะ นั่งแล้วแบบนั่งแบบ หัวพิงประมาณนี้ ก็ได้สบายไม่อึดอัดช่วงเล็กโซนช่วงขาเราก็ไม่ได้อึดอัดเลยนะคะ นี่และที่สำคัญ แหมคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาทำมาดีจริงๆ ทำถึงเรียกได้ว่าทำถึงนะคะ USB 4 ช่องด้วยกันชาร์จกันให้กระหน่ำไปเลยนะคะข้างหลังเนี่ย นะคะ safety belt อะไรทุกอย่างมีครบหมดนะคะ มีพรมตารางหมักรุดหมักฮอตหมักลุกหมักฮอตก็ได้มาให้ด้วยนะคะ อ่ะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าทุกคนใครอยากจะได้น้อง Nissan March คันนี้นะคะ ไปดูแลนะคะ อยากจะแบบว่าได้รถที่เอาไว้ใช้งานนะคะ กันแดดกันฝนกันฝุ่นกันลมกันอะไรก็ว่ากันไปเดินทางไกลๆไปกันได้หลายคนนะคะ มันดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะคะ ขับรถใหญ่ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเข้ามาดูกันได้ถึงน้องจะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่น้องพาคุณไปถึงที่จุด หมายได้อย่างแน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ น้องเป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แล้วก็ราคานะคะ 169,000 บาท ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ค่างวดผ่อนที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญออกรถที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นพิเศษ ใครอยากได้หน้าจอ Android อยากได้เครื่องเสียงวิทยุนะคะ อยากจะได้ของเพิ่ม ทักแชทมา ทักแชทหาแอดมินมาแคปหน้าจอไปเลยค่ะ เราจัดให้ได้อย่างแน่นอน ใครอยากได้คันนี้นะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เชิญด้านหน้าเลยจ้า ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เราก็มาดูกันได้เลยทุกคนค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เรามีการทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ มาดูได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คมาร์คจุดเดิมทุกจุดเลยคุณค่ะ เบ้าโช้คคือเดิมมาก ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ปั๊ม ABS นะคะ แม้กระทั่งแผ่นเพจนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยค่ะ คุณค่ะนี่ดู น็อตไม่เคยทงไม่เคยถอดเลยนะคะคานหน้าไม่เคยดัดนะคะการันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะแบตเตอรี่นะคะเราตรวจเช็คให้นะคะก่อนส่งมอบนี่อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกแบตลูกใหม่ให้เลยนะคะถ้าเกิดแบตเราเสื่อมคุณภาพนะคะเรามีการตรวจเช็คด้วยเครื่องตรวจจับแบตเตอรี่นะคะเราง่ายคือวัดค่าแบตออกมาแล้ว ค่าต่ำเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดนั่นแหละนะคะตัวเครื่องเราก็รับประกันเครื่องให้นะคะ1 ปีหรือ 10,000 กิโลดูแลให้หมดนะคะก่อนส่งมอบถึงมือคุณเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะดูแลให้น้ำยาแอร์เติมให้ น้ำหม้อน้ำต่างๆตรวจเช็คให้รับรองว่ารถของคุณพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะดูด้วยตาตัวเองนะคะก็สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราแต่บอกเลยว่าทุกอย่างเดิมหมดไม่เคยแต่งไม่เคยทำเครื่องไม่เคย map เครื่องมาอย่างแน่นอนค่ะโอเคเอาเป็นว่าใครอยากจะดูตัวจริงก็เข้ามาดูกันได้ที่ร้านเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจน้องชมพูพิงค์ของเรานะคะก็เรียนเชิญมาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เรียกได้ว่าใครที่แบบอยากจะได้ค่างวดเบาๆนะคะแล้วก็มีรถใช้งานนะคะแต่แบบไม่อยากจะผ่อนแพงนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนค่ะกับ Nissan March นะคะ 1.2 ปี 2018 คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ 169,000 บาทค่ะฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้นะคะรับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลไปเลยและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะรถก่อนส่งมอบถึงมือคุณเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้และมีการตรวจเช็คให้มากกว่า 200 จุดกันไปเลยค่ะคันนี้นะคะบอกเลยผ่อนเบามากๆค่ะทุกคนค่ะผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องของ ไมค์คาร์แกลเลอรี่ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปด้วยเลยนะคะก็ใครอยากได้รถยนต์มือสองนะคะก็นึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะฝากกดติดตามพวกเราทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook TikTok IG Line นะคะถ้าเกิดใครอยากจะพูดคุยกับน้องแอดมินของเรานะคะแอดได้เลยนะคะที่ @mc99 ค่ะหรือถ้าเกิดใครอยากจะเร่งนะคะโทรคุยนะคะ 0868998968 ค่ะวันนี้นะคะน้องมิ้นนะคะแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะกับน้อง Nissan March สีชมพูคันนี้นะคะสนใจก็มาดูตัวจริงกันได้ที่ร้านของเราค่ะเปิดทำการทุกวันนึกถึงรถยนต์มือสองต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา